มีคำกล่าว ในสังคมของวัด ให้เราได้มีส่วนสำนึก อยู่บ่อยๆในรูปแบบว่า วัดจะดีใช่ดีที่โบสถ์สวย หรือร่ำรวยด้วยทรัพย์นับอสงไขย วัดนั้นดีเราประสงค์ทรงธรรมทรงวินัย ถือหลักชัยอรหันต์เป็นสันดาน นี้เราก็ได้ยินได้ฟังกันมา ก็ควรที่จะนำมา เป็นเครื่องเตือนจิตสกิดตัวของเรา เพราะเราในฐานะว่า เป็นบุคลากรในพระศาสนา บุคลากรก็ต้องเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ หรือมีคุณค่า และเป็นบุคลากรที่มีความรู้สึกเรียกว่าเป็นที่ยอมรับ ของสังคม การที่จะเป็นบุคลากรที่มี คุณภาพก็ต้องมีส่วนของการปรับปรุง ปรับปรุงเราไม่ให้ทำอะไรแบบ ตามใจ ในรูปแบบของ ความรู้สึก เราก็ต้องทำตามหลักที่มันเป็นธรรมเป็นวินัย วันนี้ก็ได้เห็นความสวยงามบางอย่างของสังคมที่เรามาร่วมกัน ในรูปแบบของเสขียวัตร ที่เราเรียกกันในรูปแบบว่าอภิสมาจาร ว่าด้วยมารยาท มารยาทนั้นมันมีส่วนให้เกิดความรู้สึกรู้จักกันได้ ถึงกับโบราณเรามักพูดกันว่า สำเนียงเป็นเครื่องบ่งบอกถึงภาษา กิริยาเป็นเครื่องบ่งบอกถึงตระกูล ตระกูลของเราเป็นตระกูลผู้มีส่วนของความรู้สึก ในรูปแบบของไม่รู้อำนาจของ วัตถุกาม วัตถุกามก็หมายถึงปัจจัยเครื่องอาศัย ที่มีส่วนมามีการเกี่ยวข้อง เพื่อยังการเป็นอยู่ให้เกิดความรู้สึก ไม่อึดอัดขัดข้อง แต่ถ้าเราไม่มีส่วนมองความลุ่มหลง มันก็อาจจะเกิดความรู้สึกลืมตนลืมตัว ความรู้สึกลืมตนลืมตัวมักจะ เข้าใจตัวเองในรูปแบบของมานะ คือความสำคัญ ความสำคัญว่าเราดีกว่าคนอื่น ทำนองนี้มันก็พลอยให้ เราอยู่ในฐานะเรียกว่า ไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย เป็นไปตามกระแสของ ชาวบ้าน เป็นไปตามกระแสของชาวโลก อภิสมาจารว่าด้วยมารยาท มารยาทของการเกี่ยวข้องกับเสขียวัตร <coughs> ว่าด้วยการดำรงชีวิต ดำเนินชีวิตด้วยอาหารบิณฑบาต เราก็รับกันอย่างเรียกว่า มีความสำนึก ระลึก อยู่เสมอๆว่า เราจะไม่รู้อำนาจของความเป็นผู้เห็นแก่ปากแก่ท้อง ใน อันตราย ที่ถือว่าเป็นหลักการอันหนึ่ง ในหลักธรรมคำสอน ที่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาคบัญญัติ ภาคปริยัติเรานี่ ก็มีพูดให้เราได้ ได้มามีส่วน ระมัดระวัง เพราะมันเป็นทางเกิดแห่งความเสื่อม ข้อแรกท่านก็บอกว่าเป็นคนอดทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้ แล้วก็ขี้เกียจทำตาม อันนี้เราอย่าคิดว่ามันมีส่วนว่าได้เปรียบ ล้วนแล้วแต่มีทางแห่งความเสื่อมเข้า ครอบงำ เราต้องสะสม การได้ยินได้ฟังนั่น เราเป็นผู้มีส่วนของการเรียนรู้ เราก็ต้องสะสมพระอานนท์ เป็นผู้ที่ได้รับการสรรเสริญว่าเป็นผู้มีสติปัญญา ท่านก็ไม่ประมาทในเรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นการได้ยินได้ฟัง จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ หรือเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ตาม มันเป็นประโยชน์กับคนผู้ที่นำ มาเกี่ยวข้องด้วยการไตร่ตรองพิจารณา ถ้ามีการไตร่ตรองมีการพิจารณาแล้ว ทุกอย่างมันจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราเป็นผู้มีพลัง อย่างน้อยก็มีศรัทธา ศรัทธาก็เป็นพละ เป็นพละหรือกำลัง พละหรือกำลัง ทางโลก เราก็เห็นกันในรูปแบบโลก แต่พละในทางธรรม ก็มีศรัทธาพละ วิริยาพละ สติพละ สมาธิพละ และปัญญาพละ คนเราถ้ามีศรัทธามีพลัง มันไม่มีความรู้สึกเห็นเป็น เรื่องเบื่อหน่าย ไม่เห็นเป็นเรื่องที่หยาบคาย เห็นเป็นเรื่องที่สุขุม เห็นเป็นเรื่องนำมาเป็นเครื่องเตือน ให้เกิดความรู้สึกในลักษณะเรียกว่าเกิดความรู้สึก มีพลังขึ้น อันนี้ก็ถือว่าการได้ยินได้ฟัง ก็เป็นประโยชน์ ข้อสองท่านก็บอกว่า อย่าเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องมากเกินไป คำว่าเห็นแก่ปากแก่ท้องนั่น มันมีทางแห่งความรู้สึก ทำให้เรานั้นไม่ได้รู้ ผลสำเร็จเพราะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการครอบงำ จำพวก เครื่องหน่วงเหนี่ยว ที่เราเรียกว่านิวรณ์กินมากๆมันก็ง่วงนอน เพราะไขมันหรือ ระบบน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย มันก็เกิดความเสื่อยซา อืดอาดไม่คล่องแคล่ว สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องรู้จักประมาณ นั้นในหลักอปนกธรรม ที่เรามีส่วนการเรียนรู้กัน ว่าโภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณในการบริโภค นี่มันเป็นการเป็นอยู่แบบสมณวิสัย วิสัยของผู้ดำเนินชีวิตอย่างผู้มีความสงบใจ เราก็ต้องให้มีส่วนอย่างนี้ ข้อสามท่านก็บอกว่าไม่มีความรู้สึกลุอำนาจ ของความเพลิดเพลิน อันมีส่วนเกี่ยวข้องกับกามคุณ คำว่ากามคุณ เราคงคงรู้จักอะไรที่มันมีส่วนยั่วยุฉุชวนให้เกิดความรู้สึกทะเยอทะยาน ใฝ่ฝันปรารถนา มันจะทำให้เราตกลงไปในสภาพที่อยู่ในลักษณะ ถูกผูกมัดลึงรัด ไม่ให้อยู่ในรูปแบบที่เรียกว่า มีความสมบูรณ์ ก็ต้องระมัดระวังกันบ้าง ฉะนั้นวัตถุกามก็ดี ถึงมันเป็นในส่วนเกี่ยวกับปัจจัยสี่แล้วก็ต้องรู้จัก ว่าเราเป็นสมณะ เราผู้เป็นผู้สละทิ้ง สละทิ้งเหย้าเรือน สละทิ้งในการเป็นอยู่แบบผู้ครองเรือน หรือผู้ มีความรู้สึกลุ่มหลงอยู่ในกาม เราก็มามีการเป็นอยู่แบบผู้เห็นโทษเห็นภัย เรียกว่าไม่รู้อำนาจของกามคุณ ถึงจะเกี่ยวข้องในรูปแบบการเป็นอยู่ก็เห็นว่ามันเป็นแต่ เพียง เครื่องเอื้ออำนวย ให้เกิดความรู้สึกในการเป็นอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว หรือถ้า พูดอย่างหนึ่งมันก็เป็นแต่สักว่าธาตุตามธรรมชาติ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับด้านรูปขันธ์ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของธาตุตามธรรมชาติ แล้วก็เอามามีส่วนสำเนึกกัน อันตรายข้อที่สี่ นี่ก็คงรู้จักกันได้ว่าสัตว์โลก สัตว์โลกทั้งมวล ล้วนแล้วแต่ตกอยู่ใต้อำนาจ ของบ่วงของมารที่เราเรียกว่ากิเลสหรือตัณหา อันนี้ก็ต้องรู้จักด้วย สิ่งเหล่านี้ถ้ามันไม่มี พระพุทธเจ้าก็คงไม่มีอุบายให้เราได้นำมาประพฤติปฏิบัติ อุบายที่ท่านให้เรานำมาประพฤติปฏิบัติก็ต้องเป็นเครื่องกระจัด ความขี้ขลาดอันมีส่วนเกี่ยวกับ สิ่งที่มันมีส่วนผูกพันเหล่านี้ออก โดยมีส่วนของการมาปรารภในรูปแบบให้เห็นเป็นแต่สักว่า เป็นส่วนหนึ่งของ ธรรม คือธรรมชาติเท่านั้น คลายอารมณ์ในรูปแบบพ้น พ้นจากความยินดีพ้นจากความยินร้าย พ้นจากความรู้สึกพอใจไม่พอใจ เราจะอยู่ที่ไหนถ้าเรามันพ้นจากสิ่งเหล่านี้เราจะมีอากัปกิริยาของการเป็นอยู่ ไม่มีความรู้สึกพร่อง ไม่มีความรู้สึกหวาดระแวง ความรู้สึกก็จะมีความสุขดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มามีส่วนมาร่วม แต่ละครั้งละคราว ความมุ่งหมายของกับผมเองก็เห็นว่าเราเป็นผู้หนึ่งที่ทำหน้าที่ในการที่จะจรรโลง จรรโลงพระศาสนา การจรรโลงพระศาสนานั้นเราก็มุ่งถึงบุคลากร เราไม่ได้มุ่งวัตถุ บุคลากรเป็นหลัก ถ้าบุคลากรนั้นมีคุณภาพ พระศาสนาก็มีความรู้สึกเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าบุคลากรนั้นไม่เหมาะไม่ดี ถึงจะมาก มันก็มีแต่ทางแห่งความหายนะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วย จึงได้พยายามขนขวายให้โอกาสพวกเราได้มาเรียนรู้กัน หรือมีโอกาสมาพบปะกัน ถึงจะเป็นเวลาไม่สะดวก เป็นเวลาที่บรรยากาศของโลก ไม่เอื้ออำนวย แต่ก็ถือว่ายุคนี้สมัยนี้ ยังพอให้โอกาสกันได้ ยังพอให้โอกาสในการไปมาหาสู่ ในรูปแบบที่พระองค์มีการลดหย่อนผ่อนในเทศกาลเข้าพรรษา ในเทศกาลเข้าพรรษาพระองค์ก็ให้เราได้มีโอกาสในรูปแบบไปมีส่วนของการส่งเสริม ส่งเสริมให้ได้เป็นประโยชน์ เขาเรียกว่าสัตตหกรณียะ ทำนองนั้น แต่ถ้าเราเอาไปวิธีอื่น มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เราก็ได้ถือโอกาสในช่วงเทศกาลอย่างนี้ อยากให้ได้มามีส่วนส่งเสริมกัน ไม่ได้เอาใครที่ไหนหรอก เอาเพื่อนสหธรรมิก ผู้ที่มีประสบการณ์นี่แหละ ประสบการณ์ผ่านมาพอที่จะมีเหตุมีผล ได้มามีการชี้แนะบอกกล่าวให้เรา เพราะผู้ที่อยู่ในรูปแบบของผู้มีประสบการณ์ ถ้าเราไม่นำเอามาใช้ มันก็จะเป็นทรัพยากรที่มีส่วนอับเฉาไม่เป็นประโยชน์ แล้วก็เอาส่วนที่มีอยู่นี่แหละ มามีส่วนบอกกล่าวซึ่งกันและกัน ในที่สุดเราก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เหมือนต้นไม้ที่มันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ในเทศกาลฤดู ที่เราถือว่าเป็นพายุมามันก็อาศัยพึ่งพิงกันได้ นี่ก็คล้ายๆกันเราก็มีส่วนของการมารวมตัว แต่จะสะดวกหรือไม่สะดวกนั้นผมก็คิดว่า ตามรูปแบบของผู้ไผ่ผัน หาประสบการณ์นั้น ไม่มีความรู้สึกย่อท้อ ไม่มีความรู้สึกท้อแท้ ความย่อท้อหรือความท้อแท้นั้น มันก็เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยวเหมือนกัน เราทั้งหลายเคยได้ อ่านเกี่ยวกับพระสูตรว่าด้วยพระโพธิสัตว์ไหม พระโพธิสัตว์นั้น ท่านมีความภาคเพียร พระสูตรกล่าวถึง พญากระแตแต่ไม่ใช่พญาหรอก ตั้งชื่อให้ ว่าพญากระแต ทำลวงลังอยู่ในริมฝั่งแม่น้ำ พอมีการ เจริญด้วยเผ่าพันธุ์มีลูกขึ้นมา เกิดพายุมาทำให้ลวงลังตกลงไปในน้ำทำนองนี้ พญากระแตก็ไม่มี วิธีใดวิธีอื่น เพราะมีความเป็นห่วงต่อลูก อยากให้ลูกนั้นได้มามีส่วน เกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่กับตน ก็ไม่มีวิธีอื่นก็เอาหางนั่นแหละ กระแตมันก็หางมันก็เป็น เป็นพวงหน่อย เอาไว้ จุ่มลงที่น้ำแล้วก็เอามาตวัด ทำอย่างอยู่อย่างนี้ และมีส่วนของการบริกรรม ประกอบไปด้วยว่าชื่อว่าพระโพธิสัตว์ไม่เคยละความภาคเพียร อันนี้ก็คงจะเข้าใจกันได้ พวกเราก็เหมือนกันก็พยายามอย่างนั้น ให้ตั้งจิตตั้งใจสร้างฐานะของตนให้อยู่ในความเป็นผู้พร้อม เป็นที่ยอมรับของสังคม เป็นผู้มีการดำรงตนอยู่อย่างเรียกว่า ไม่มี เครื่องบ่งบอกถึงความบกพร่อง ก็จะนำมาซึ่งความรู้สึกเจริญรุ่งเรือง ไม่เจริญมากเจริญแค่ ในวง แคบๆมันก็มีผลพ่วง อันนี้ก็คล้ายๆกัน แล้วก็มาให้ความสำคัญ วันนี้ <coughs> ก็มีเกี่ยวกับ เราในฐานะมีส่วน ผูกพันกับครูบาอาจารย์ สากสังขารมันก็เป็นของธรรมดา มันจะต้องมีการสิ้นไปเสื่อมไปเหมือนกับรูปขันธ์ ด้านที่ผมมีส่วนของการเกี่ยวข้อง อยู่ในวัยของความเสื่อม มันก็มีความรู้สึกชำรุดทรุดโทรม เป็นธรรมดาของรูปขันธ์ด้าน ร่างกาย แต่ท่านจากไปเราก็ไม่มีอะไรที่จะต้องสนอง เราก็จะมีส่วนของการไปกราบเยี่ยม ไปกราบไปเยี่ยมเราก็จะมีส่วนของรวมตัวกัน มีการสวดสวดหลักธรรม ที่มันเป็นคำสอนที่สุขุม ที่สุขุมและก็ลึกซึ้ง แต่ถ้าคนที่ไม่รู้ความหมายก็จะอาจจะไม่เข้าใจ แต่มันเป็นภาษา ที่ชาวบ้านรู้กันทั่วๆไปว่าติกะมาติกาหรือสวดกุศลา ทำนองนี้ แต่มันมีความหมายที่เป็นประโยชน์กับหลัก ที่มันเกิดขึ้นทางด้าน ที่เราเรียกว่าจิตนั่นเอง เพราะในธรรมที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอภิ ที่เราเรียกว่าอภิธรรม <coughs> มีเรื่องจิตเรื่องเจตสิกก็เรื่องรูป และก็นิพพาน เรื่องจิตก็เป็นเรื่องของความรู้สึก ก็อยู่ในคำสอนที่เรานำมาสาธยายนี่เอง เราก็จะได้มีส่วนของการรวมตัว รักษาไว้ในส่วนนี้ เมื่อมีการสวด แล้วก็มีส่วนของการทำความสงบ นิดหน่อยแล้วก็กราบแล้วก็เดินชมสถานที่ สถานที่นั้นผมก็ได้มีส่วนของการไปจัดทำ เพราะในไหนๆก็ฐานะวัดหนองป่าพงก็เป็นที่รู้จักของคนเป็นส่วนมาก เขาก็มักให้การสรรเสริญว่าที่อื่นนั้นมัน ไม่ค่อยเห็นเป็นที่ ทำให้เกิดความรู้สึกสะดุดตา แต่มาเห็นในส่วนที่วัด ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อชา เขาก็ได้จะได้เกิดความรู้สึกเป็นที่สะดุดตา เขาก็เลยไปทุ่มเททำแต่ก็ไม่ได้ทุ่มเทแต่เรา แต่ก็มีญาติโยมเพื่อนสหธรรมิก หลายๆแห่งไปช่วย สถานที่ก็เกือบจะเรียบร้อย ผมทำเป็นถนน รอบๆเทคอนกรีต หมดคอนกรีตไปแล้วประมาณแปดร้อยยี่สิบห้าคิว ก็ไม่ใช่น้อย ใช้เวลายี่สิบกว่าวัน ทั้งกลางวันกลางคืนฝนตกแดดออก ผมก็ยิ่งแพ้กับสุขกับต้นไม้ <laughs> แต่ผมก็ไม่ท้อแท้ผมก็พยายามทำ เพื่อให้กิจกรรมอันนั้นมันสำเร็จลุล่วงมา ก็เห็นว่าเราจะได้ไปสัมผัสกันว่าเมื่อออกพรรษา เราจะปรับปรุงตกแต่งกันให้มันเหมาะสม ให้มันสมกับว่าเรามีความพร้อมเพรียง มีความสามัคคียังเป็นพลัง บ่งบอกถึงความเคารพซึ่งครูบาอาจารย์ มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญอย่างนั้น ฉะนั้นตอนบ่ายหลังจากพระครู ท่านได้มีส่วนของการ แสดง จากนั้นบ่ายหนึ่งโมงหรือสองโมงนี่แหละบ่ายสองโมงรถเขาจะมา รับที่หน้าพิพิธภัณฑ์ ห้าคันประมาณคงจะหมด คันละสี่สิบรูปอย่างน้อย ก็พอๆที่จะหมดเพื่อให้มันเกิดความสะดวกถ้าเราจะเอามากกว่านั้นมันก็ สังคม ถนนหนทางมันเป็นสาธารณะ ไม่ใช่ใช้แต่เราเขาก็คนอื่นเขาก็ต้องใช้ แล้วก็ให้มันอยู่ในรูปแบบของความพอเหมาะพอดี ดังนั้นสองโมงบ่ายสองโมงแล้วก็ไปขึ้นรถ <coughs> กันที่นั่น ห้าโมงเย็นประมาณห้าโมงเย็นหรือห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่ง แล้วก็ขึ้นรถกลับเท่านั้นเองก็มีแค่นั้น